ดีครับทุกคน คิดถึงทุกคนนะครับผม อยู่ดีก็อยากบอก ตัดผมแล้วดูเด็กลงเลย Take a break จ้าสี่หนูมานี่เร็วแต่ชอบฟิลเตอร์นี้มากเลย
ไม่
แสบมาก หนู หนูมานี่เร็วไม่
ไม่
เมืองไทยมันเหงาไม่มีซีนุนิวจริงหรือเปล่าครับ
ไม่
ไม่คือไม่จริง อุ้ยหล่อนะวันนี้เฮียนิว
หืม
ถ้าเฮียอ่านจะตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียนนะครับ สู้ๆนะครับ พูดถึงแบบเรียนแล้วอยากกลับไปเรียน อยากกลับไปเรียนเหมือนหนูอะแบบว่าอยากรับปริญญา หรือเฮียเรียนโทแล้วก็รับปริญญาใหม่ ไม่ใช่ใหม่สิ เรียนจบโทแล้วก็รับปริญญา
<laughs>
วันนี้เฮียนิวหล่อมากนี่ครับเฮียนิว
โอ้ยวันนี้เฮียซีก็หล่อครับ
นี่ครับอวยกันเองอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แวะมาไลฟ์แป๊บหนึ่งครับทุกคนเดี๋ยวก็อาบน้ำแล้วก็จัดของ
แล้วก็นอน
แล้วก็แว้นมอไซค์
ฮะ มีเหรอ
ไม่เห็นเวียดนามมาขับมอไซค์กันเยอะมากขำอะไรอ่ะ
เปล่าครับ <laughs> เห็นเมน
อะไรนะฉีกสัญญาเลยใช่ปะ
ไม่ใช่อันนี้ <laughs>
<laughs> ก็วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสมาแฟนมีตที่เวียดนามนะครับผมรู้สึกดีใจมากขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมขอบคุณแฟนคลับ่
ครับ ใช
เวียดนามนะโซนเวียดนามแล้วก็แฟนคลับไทยที่มาให้กำลังใจพวกเราในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณครับ
ที่ support ZeeNuNew นะครับผมวันนี้ก็จบไปแล้วเย
ใช่ครับ เย้ ZeeNuNew in เวียดนาม
้ ZeeNuNew in เวียดนามนะครับผม
ครับ
ก่อนหน้ามาไลฟ์เราก็ไปแวะกินร้านอาหารจำชื่อร้านไม่ได้แต่เป็นร้านอาหารที่ที่ทุกคน
จำไม่ได้ครับ โห
อยากอยากมา
อร่อยมาก
อร่อยมากเมนูลงแล้วครับไปดูที่ Photo Safe House ได้มีหลายเมนูมากนะครับผม
ใช่ครับ อร่อยมากมากแบบอิ่ม
คือเฮียพูดแต่หนูกินอะไรเงี้ยแล้วหนูแบบว่าไม่อุ๊ยฟิลเตอร์ลอยเฮ้ยแบบแบบแบบเฮียพูดแต่หนูแบบกินแบบกินเก่งมากนะครับทุกคนฟิลเตอร์นี้เหรอหนู
ตอนแรก <laughs> ตอนแรกเฮียก็พูดพูดหนูก็นั่งโอ๊ยสวบ
นางสวบ
ฟิลเตอร์ <laughs> สวยมาก
อ้าวเมื่อกี้ถึงไหนแล้ว <laughs> ครับผมก็วันนี้มีโอกาสได้ใส่ชุดด้วยจะไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าชุดอะไรแต่เป็นชุดของเวียดนามนะครับผม
อืม อ๋อ ชุดเวียดนามครับ ก็น่ารักมากๆเลยชุดเวียดนามชอบสีด้วยสีแดงกับสีน้ำเงิน
อืม
ขอบคุณทุกคนนะครับที่วันนี้มาหาพวกเราแล้วก็ตั้งแต่ที่สนามบินแล้วตอนที่เรามาถึงครับก็มามารับด้วย <laughs> น่ารักมากเลยอืม
ก็อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นอ่าประเทศ
พูดเลย
สองที่เรามาประเทศแรกเราไปเกาหลีใช่ไหมครับประเทศ
อืม
เวียดนามเป็นอันดับที่สองนะครับผมที่ได้มีโอกาสมาก็ดีใจมากๆที่มีคนมาดูพวกเรา
ใช่ อืม
<laughs> ก็เป็นห่วงทุกคนนะครับทุกคนเลยนะครับ
ใช่ครับ
เข้าใจทุกคนนะสู้ๆยิ้มๆนะครับผม
อืม ใช่เป็นห่วงนะครับก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับแล้วก็แฟนคลับชาวไทยด้วยที่มานะครับก็ขอให้เผื่อบางคนอาจจะอยู่เที่ยวต่อขอให้เที่ยวสนุกนะครับก็ดูแลตัวเองด้วยแฟนคลับเวียดนามด้วยครับรักษาสุขภาพด้วยนะ
อืม ใช่ครับดูแลสุขภาพและดูแลตัวเองดีนะครับผมไปไหนมาไหนก็อย่าลืมดูแลกันและกันนะฮะดูแลซนๆซึ่งกันและกันนะครับผม Take care yourself นะจ๊ะทรงๆนะครับผม
อืม
ขอบคุณมากๆเลยแฟนคลับเวียดนามแล้วก็แฟนคลับไทยนะครับผมแล้วก็โปรเจกต์ต่างๆที่เวียดนามทำให้นะครับผมจะเป็นบ้านซีพฤกษ์หรือซีนุนิวนะครับผมอินเวียดนามนะครับผมน่ารักมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับเมื่อกี้มีแอบไปแวบดู
แอบไปแวบมา
อืมน่ารักมากเลย
ขอบคุณมากไม่ต้องชมเฮียเฮียรู้แล้วเฮียน่ารัก
โปรเจกต์ครับ
โปรเจกต์ครับอ๋อ
แต่เฮียก็น่ารัก
เออ
แต่โปรเจกต์น่ารักกว่าครับ
เออ อ๋ออย่างไรก็น่ารักเลย
อืม
สวัสดีครับพี่ซีนุนิวสวัสดีจ้า
อืม
แวบมาไลฟ์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปแล้วนะทุกคน
อืม
เวลาไทยกับเวลาเวียดนามต่างกัน
นั่นสิครับ
ตรงกันบ้างหรือสิบนาทีนะ
จำไม่ได้อะแต่น่าจะใกล้ๆกันแหละครับ
Yes เวียดนาม food delicious yes มันมีความอาหารแบบว่า
โอ้ โห
ฟู้ดของเวียดนามมันเหมือนแบบมีความฟิวชั่นแบบไทยอยู่เหมือนกันนะ
อืม
มีหลายอย่าง
ใช่ครับคล้ายๆไทยเลยอร่อยอร่อยมากเลยแบบอืมชอบอะชอบกินอาหารต่างประเทศ
ชอบทุกอย่างชอบทุกอย่างของกินทุกประเทศ
ไม่ได้เหรอ
ก็ได้ก็ไม่ได้ว่า
ก็ชอบอะ
ก็ชอบก็ไม่ผิดไงชอบก็บอก
ชอบครับ
ครับชอบอาหารเวียดนามอ๋อเวลาตรงกันห้าทุ่มยี่สิบ
อืม
ครับผมเดี๋ยวเจอกันครับอีกไม่นานก็กลับไทยแล้วเพราะว่ามีงานต่อนะครับผมก็
<laughs>
ฝากซีนุนิวด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับแล้วก็พูดถึงแฟนมีตต่างประเทศครับเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว อุ๊ย อุ๊ย
เดี๋ยวอะไร
เดี๋ยวเดือนตุลาครับ ผมกับเฮียก็จะมีไปที่ไปอีกสองประเทศครับ ไปเกาหลีไปอีกรอบนึง แล้วก็เดี๋ยวจะไปที่ญี่ปุ่นด้วยครับ
ใช่ถ้าไม่ไม่มีอะไรผิดพลาดก็อาจจะรวบยาวถ้าเป็นไทม์
อืม อืม
ไทม์เวลาแบบใกล้เคียงกันนะครับผมก็อาจจะไปแบบญี่ปุ่นเลยแล้วก็ต่อเกาหลีเลยหรือว่าไปเกาหลีเลยแล้วก็ไปญี่ปุ่นเลยนะครับผมถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ฝากด้วยนะครับผมแฟนคลับไทยหรือใครนะครับผมที่อยากตามมาหรือว่ามาเที่ยวแล้วก็แวะมาเจอพวกเราที่แฟนมีตญี่ปุ่นหรือเกาหลีนะครับผมก็
อ่ะไปอืม ครับ ก็ ใช่ครับ มาหากันได้นะครับอืมอยากไปแล้ว
ฝากซีนุนิวด้วยนะครับ ใช่แล้วก็ประเทศไทยไม่ต้องน้อยใจนะครับก็มี plan อยู่แล้วมี plan ที่จะจัดอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวมีแน่นอนครับของผมเดี๋ยวของผมกับเฮียมีแน่นอนครับแฟนมีตที่ไทย แต่ว่าก่อนหน้านั้นจะต้องผ่านคอนเสิร์ตเฮียไปก่อน
อ้าว <laughs> ก่อนหน้านั้นใช่ครับผมก็ไหนๆพูดแล้วก็ฝากคอนเสิร์ตหรอ
ก็
ฝากแฟนมีตเฮียนะครับผมไม่ว่าจะจัดเป็นรูปแบบไหนก็
อืม
ฝากด้วยนะครับมาดูด้วยนะครับมาให้กำลังใจเฮียกันด้วยนะครับผมอยากไป
อยากไป อยากไปครับ หรือว่าเฮียไม่ให้ไป
ซื้อบัตรสิ
อุ๊ยได้ซื้อสักผมจะซื้อแถวหน้าให้หมดเลย
แถวหน้าให้หมดเลยเหรอ
นอนนอนใช่ครับนั่งคนเดียวด้วย
อุ้ยแล้วแบบ แอบจินตนาการได้ไหม <laughs> จองแถวหน้าลงแล้วหนูนั่งอยู่คนเดียวนะ
<laughs> เหงานะไม่เอา
ก็ฝากด้วยนะครับก็เร็วๆนี้แหละครับผมก็น่าจะจัดเดือนเกิดแหละครับผม
อืม
เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับฝากด้วยสำหรับแฟนมีตคอนเสิร์ตไหมไม่รู้คอนเสิร์ตแหละมั้งมั้งนะมั้งแหละ
อืม รอดูครับ
ใช่ก็เอาเลยเนี่ยกดดันเลย
กดดันทำไมอ่ะ
ก็มาดูกันเยอะนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมาเป็นธีมอะไรหรือว่าเป็นคอนเซปต์อะไรก็คิดไว้บ้างแล้วนะครับผมก็ฝากด้วยนะฮะ
อืมครับ
มาไหม
ก็เดี๋ยวกดบัตรไปดูกดบัตรพิเศษ
เฮีย
ตั้งเก้าอี้บนเวทีครับไปนั่งดูข้างบน
เขาจะดูหนูดีไม่ดูเฮียดีงั้นนะ
ไม่ก็ดูเฮียซีหนูก็นั่งดูอยู่ข้างๆเวทีไม่เกี่ยวซะหน่อย
อ๋อ อ๋ออืม
เราเล่นครับไปนั่งดูบนเวทีได้ไงเรา
เดี๋ยวเฮียจะติดปีกลงมาจากแบบเอ่อฮอข้างหลังบินมาข้างหน้าแล้วก็สะดุดรอบนึง
อืม ปิดมาจากข้างหลังข้างหลังเองเหรอต้องปิดมาจากข้างบนเนาะ
ใช่ข้างบนออกมาจากข้างหลังฮอไง
ไม่ต้องแบบ
ฮะ
บินมาจากข้างบนเลยแล้วก็ต้องเจาะรูข้างบน เพดานหอแล้วก็
อ๋อ แล้วก็เปิดเขาเรียกว่าอะไร
ไอ้นั่นน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ไฮดรอลิก
ไม่ฮะ
ไฮดรอลิก
แบบ อยากให้แบบว่า
แบบเหมือนบินมาจากตกมาจากสวรรค์ใช่ไหม
ฟ้า ใช่แล้วก็ลงมาลงรูตรงฮอมาแล้วมา บนเวที
อ่าฮอที่ไหนทำได้บ้าง
ในฝัน <laughs> ไม่รู้ครับ <laughs> ในฝันนุนิวทำได้
ในฝันนุนิวทำได้ ครับฝากด้วยนะครับคอนเสิร์ตเฮียนะครับผมเร็วๆนี้ก็ เต็มที่แน่นอนครับฝากด้วยก็แอบเลือกเพลงมา
นี่
บ้างแล้วนะครับผมมารอดูกันว่าจะเป็นยังไง
ใช่ครับเห็นเฮียซ้อมเพลงแล้วด้วย
วิ
หึ
ซ้อมอะไรรู้ได้ไงว่าเป็นเพลงนั้น
อ้าว ไม่รู้ครับ ไม่รู้ไม่ชี้
ไม่รู้ไม่ชี้ไม่บอกหนู spoil แทนเฮียแล้วเนี่ย
อ้าว
ฝากด้วยครับคอนเสิร์ตครับแต่แต่คอนเสิร์ตหนูก็เจ๋งจริงอย่างที่บอกภูมิใจมากๆ
<laughs> ขอบคุณครับเนาะ ครับอืมพูดถึง NuNew Magic Day ก็ ก็ตอนนี้รูปเพิ่งมานะครับรูปสวยๆเยอะแยะเลยก็อยากขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ แบบว่าที่มาหานะครับ NuNew Magic Day วันนั้นสนุกมากๆแล้วก็ผมว่าจะลงขอบคุณครับลงขอบคุณใน ไอ จี ทวิต ด้วยตอนนี้ก็แบบมีร่างๆไว้ยาวมากๆเลยครับตอนแรกรอรูปมาอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้รูปมาเยอะมากๆก็กำลังเลือก
เลือกไม่ถูก
ใช่เยอะมากเพราะว่ามีหลายชุดมากๆครับตอนนี้กำลังเลือกรูปสวยๆลงอยู่ครับ <laughs> ก็อยากขอบคุณทุกคนอีกรอบนะครับจริงๆผมก็จะมี ผมก็อยากรอผมก็อยากไลฟ์ ไลฟ์ขอบคุณทุกคนอีกรอบหนึ่งครับแบบพูดถึง
อืม
NuNew Magic Day
โอเคเดี๋ยวปิดไลฟ์เฮียเลยเดี๋ยวเจอกันที่ไล้ฟ์หนู
อย่างเดียว ไม่ได นะ ไม่ ไม่ครับ
<laughs>
อืมอยากไลฟ์ขอบคุณทุกคนอีกรอบหนึ่งครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
อืม
อืมก็หลังจากนี้ก็รอคอนเสิร์ตเฮียเลย จะชื่ออะไรนะ คอนเสิร์ตเฮียชื่ออะไรนะ
คิดแล้วหนูก็ยังไม่รู้นี่
คิดแล้วเหรอ ไม่รู้ครับเฮียยังไม่ได้บอก
คิดแล้วนะครับผมไม่บอก
อ่ะ
เดี๋ยวก็รู้นะครับฝากด้วยนะครับผม
อืม
เอ้ยแล้วก็แล้วก็แล้วก็ฝากฝากด้วยนะครับผมก็เดี๋ยว
รอดูครับ
เดือนสองเดือนนี้แหละเอาไม่อยากประมาณเลยอะอ่าเดือนสองเดือนสามเดือน
อืม
<laughs> เดือนสองเดือนสามเดือนเดี๋ยวก็จะมีอ่า
โอ้ อืม <laughs> มีเสียงประหลาดเหรอ
เดือนสองเดือน
อ้าว
ครับเดือนสอง
อ้าวอยู่ด้วย
เดือนสองเดือนสามเดือนนี้ก็จะมีเอ่อขนมมาขายนะครับผมทำมานะครับก็ มีพี่ๆน้องๆดูมันดีบอกกินอร่อยมากนะครับบอกบอกเลยว่า บอกเลยดีไหมไม่เอาเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ก็เป็นขนมครับผมก็ฝากทุกคนอุดหนุนล่วงหน้าด้วยนะครับตั้งใจทำมารับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับให้ทุกคนได้ชิม
อ้าว ใช่ครับ อร่อยแน่นอนครับ
หนูชิมมาเหรอ จำรสชาติได้ไหมแต่หนูชิมแบบครั้งนานมากแล้วตอนที่แบบว่า
นู่น
นู่นน่ะ
เนาะนู่น
ใช่แต่ตอนอะ
เนี่ย เดี๋ยวกลับฮะ เนี่ย
เนี่ยอะไร
<laughs> เนี่ย
เนี่ย
ผมว่าเนี่ยกลับไปไทยเดี๋ยวจะไปชิมอีกครับไปกินอีก
ใช่
ใช่
ก็ฝากด้วยนะครับภายในเดือนสองเดือน ไม่เกินสามเดือนหรอกนะครับผมก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับเกี่ยวกับฟรุตฟรุตนี่แหละครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมรับรองว่าอร่อยแน่นอน ครับ
ที่ดูเหนื่อยที่หนูเป็นแบบนี้อะ
ไม่ได้เหนื่อย แล้วก็ฝากด้วยนะครับซูเปอร์ซันเร็วๆนี้แบรนด์เสื้อผ้าเฮียก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับรับรองว่า ไม่รู้ว่าทุกคนชอบไหมแต่ ตั้งใจทำออกมามากแล้วก็ อยากให้ทุกคนได้ใส่นะครับผม
ครับ
ใช่ หลังจากที่ทุกคนรอซูเปอร์ซันมาปีกว่า
หนู นี่ไงวันนี้เฮียจะได้ทำแล
ๆปีสองปีแล้วปีกว่าๆนะครับผมก็ฝากด้วยแบรนด์เฮียนะครับซูเปอร์ซันเป็นแบรนด์กับเสื้อผ้า
้ว
overall นะครับผมอยากทำอะไรก็ทำออกมา <laughs> ตามใจ
อืม
ได้ฝากทุกคนซื้อซื้อจริงเปล่าฮะ
จริงครับ หนูก็จะซื้อด้วย
เป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์เฮียปะ
เอ้าของเฮียก็ต้องเป็นเฮียสิพรีเซนเตอร์อ่ะหรือเฮีย
อ้าว ไม่มีเฮียก็ไม่ได้พรีเซนเตอร์เฮียก็เป็นเขาเขาฮะ
งั้นเฮียต้องจ้างหนูนะ
โหหนูหนูค่าตัวมัน
เวอร์ไม่ได้แพงซะหน่อยนะ
เอาไม่ได้ฟรีเหรอ
เอ้า เอ่มขอคิดก่อนนะขอเก็บกลับไปคิดก่อน
คิดด้วยเหรอ
ล้อเล่น
ได้ค่าตัวเท่าไหร่มา
ถ่ายฟรีอยู่แล้วได้เฮียอยากให้หนูถ่ายอยากถ่ายให้ด้วยอยากถ่ายด้วยเนาะ
เซ็นสัญญาเลยปีหนึ่ง
อืม
พูดเล่นอันนี้พูดเล่นพูดเล่น
<laughs>
Sing a song
จะซื้อให้หมดเลยครับขนมก็จะซื้อด้วย จะซื้อมาแจกคนนู้นคนนี้ ซื้อจริงนะ
โอ้ยดีเลย ฝากด้วยนะครับผมเร็วๆนี้นะครับ ทำอะไรก็ support ขอบคุณมากครับผม
อืม
จริงๆอยากจะบอกแต่ละอย่างที่ทำมาไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม ไม่ได้ไม่ได้ทำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรา เราตั้งใจทำไม่ใช่ทำออกมาเพื่อ
อืม
เพื่อขายอย่างเดียวเรารู้สึกว่าเราทำ มันได้อะไรหลายอย่างกับตัวเราด้วยหมายถึงว่าได้การเรียนรู้ได้การทำงานหรือว่าวินัยหรือการ
อืมอืม
ฝึกอะไรใน skill อะไรต่างๆที่เราเคยอยากเป็น พ่อค้าหรือว่าการบริหารนะครับการต่างๆนานาครับผมแล้วก็อยากทำมาให้ออกมาดีแล้วก็ ถูกไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าของกินก็อยากทำให้ ให้ถูก ถูกปากเราด้วยอันดับหนึ่งต้องถูกปากเราแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบถูกปากทุกคนด้วยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบ
อืม อืม อืม
ซื้อแล้วก็อุดหนุนกันเร็วๆนี้แน่นอนนะทุกคนเก็บตังค์ไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งเอาไปใช้อะไรนะครับผมส่วนของขวัญ กิฟต์อะไรไม่ต้องครับผมตอนนี้ตอนนี้ทุกคนต้องเก็บไปมีดด้วยเรานะครับ
อืม
เกาหลีญี่ปุ่นนี้
อ๋อ
เก็บตังค์ไปมีเกาหลีนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม
ใช่ครับ แต่ก่อนหน้านั้นก็ต้องผ่านวันเกิดเฮียก่อนนะ
วันเกิดเฮีย วันเกิดเฮียเหรอ
ทำไมอะ
อืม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 
อืมวันเกิดเฮีย
ก็ อะไรก็ได้ครับผม
<laughs>
อะไรก็ได้ทุกอย่างเลยนะครับแล้วแต่ทุกคนเลยแต่เก็บตังค์ไว้บ้างครับอย่าลืมซื้อของขวัญให้ตัวเองด้วยให้ความสุขพวกเราแล้วก็
อืม
support แล้วก็เป็นรอยยิ้มให้กันแล้วก็อย่าลืม support ตัวเองด้วยนะครับผม
ครับตื่นเต้นอยากให้เฮียขายแล้ว
อุ้ยตื่นเต้นเหมือนกันเอาจริง
งง ตื่นเต้นน่ะแล้วก็แบบ
ตื่นเต้นทั้งสองอันเลยตอนนี้
อืม มันจะบอกว่าอร่อยอยู่แล้วเขาอร่อยแน่นอนเพราะว่า เฮีย taste รสชาติก็ดีถ้าไม่อร่อยเฮียไม่เฮียก็คงไม่เอามาขายใช่ไหมครับ
อุ้ยอุ้ยเฮีย
ไม่ได้เอาก็จริงอ่ะของกิน
ใช่แล้วครับถูกปากเฮีย
ของกินอ๋อ
ถูกปากเฮียก็ต้อง มีความเขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้ดิ
อืม
สำหรับ สำหรับเรารู้สึกว่า เทสเราแบบเป็นกลาง แต่ก็ไม่อยากเป็นกลางขนาดนั้นเพราะว่า
อืม
ไม่รู้ดิแต่เรารู้สึกว่าการทำอะไรรู้สึกเป็นกลางอะไรเงี้ย
อืม
อืม ก็ลองดูครับผมรับรองว่าอร่อย
อร่อย
แน่นอน
แน่นอนครับใช่
อืม
อืม
ใช่แล้วครับผม
โนนิว
Take a rest ดูเหนื่อยแล้วครับผมไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยครับวันนี้ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้น
แค่อาจอืมแค่อาจจะดึกนิดหน่อยอาจ
แค่รู้สึกว่าอิ่มแล้วก็กำลังอืด
อิ่มมากครับ
<laughs> อิ่มแล้วก็กำลังอืด
ไม่รู้ว่ากินเข้าไปได้ยังไงเยอะขนาดนั้นน่ะโอ้โห กินหรือสูบ
นานๆทีมาครับผมทุกคนแล้วก็เลยกินแบบจัดเต็มจริงๆชอบ
โอ้โห
feel จริงๆบ้านเมืองแบบ ไม่ว่าอาหารหรือว่า
อืม
location หรือสถานที่เที่ยวแบบ มีหลายหลายจังหวัดเขาเรียกว่าจังหวัดแล้วเนาะ ดานังฮานอยหรือว่าอะไรที่แบบ สถานที่เที่ยวธรรมชาติหรืออะไรทุ่งดอกไม้อะไรเงี้ยแล้วก็ทะเลทราย อยากไปหมดเลยครับแต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาแต่ถ้ามีเวลาก็
อืม
จริงๆก็อยากอยู่ต่อแล้วก็ไปเที่ยวแบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
ผมไม่ไม่เคยไปทะเลทรายเลยยังเคยไปไหม
ยังไม่เคยไปเลยอยากขี่อูฐนะ
มันต้องร้อนแน่ๆเลยอะแต่ก็ก็อยากไปครับอ๋ออยากไปอ่ะ
แต่สู้ ลุยขาลุย
แต่ทะเล แต่รู้สึกว่าทะเลทรายตอนกลางคืนจะไม่ร้อน จะเย็นหรือเปล่าหรือว่าที่ไหน
จะร้อนได้ไงพระอาทิตย์มันตกแล้วอะ
เนอะก็ เออก็จริง เอ้ย หรือว่าหนาวเคยดูในเคยดูในโดเรมอน
ทะเลทรายกลางคืนมีร้อนด้วยเหรอ
ว่าแบบ ตอนกลางวันก็จะร้อนเลยแต่ตอนกลางคืนจะแบบว่าหนาวเลยหนาวแบบหนาวแค่ไม่ใช่เย็นครับ
เพราะว่าไม่มี ทรายมันเย็นเหรอทะเลทรายมันเย็น
เนอะจำไม่ได้ครับมันมีพายุทรายด้วย ก็จะเย็นหนาว
มีสัตว์ประหลาดปะ
ไม่
มุดออกมาเคยดู
หนัง นอนยักษ์
นอนยากเหรอ
นอนยักษ์แล้วมีเขี้ยวเยอะแล้วปากเป็นวงกลมแล้วก็แบบพุ่งขึ้นมา ไม่เอา
ถือไลฟ์ไง
ไม่เอา แบบงาบ
<laughs> ก็แวะมาไลฟ์ครับผม
อืมครับ อืม <laughs>
ผมกินกันอีกแล้ว
อยากกิน อีก
อยากกินอะไร
อยากกิน
แล้วก็เออ
อืม
ก็มีมีของกิน มีของกินอยู่ เต็มเลยนะครับผม มีแฟนคลับเวียดนามให้ของขวัญมาด้วยขอบคุณมากนะครับของขวัญเยอะมากเลย
ใช่ครับขอบคุณนะครับ
แล้วก็ซุ้มด้วย นะครับผม
อืม อืม เล่นฟิลเตอร์
วันนี้ feel เหมือนหนูนิว Magic Day อยู่นะ
ก็จะแบบว่า เฮ้ย โหยอะไรนี่
เป็นไงโดนเอาคืน
เฮ้ย เฮ้ย
ได้ครับผมนี่นี่แวบมาไลฟ์แล้วหนูมีอะไรพูดอีกไหมเดี๋ยวเฮียจะปิดแล้วเราไปอาบน้ำกัน
ไม่ตกใจหรอ มีอะไรจะพูดอีกไหมเหรอครับ
หนูว่าอยู่เวียดนามต่ออีกสักเดือน
โอ๊ย ก็อยากนะ อยากแบบเที่ยวนู่นเที่ยวนี่กินด้วยตลอนกิน อยากกินอาหารทุกประเทศเลย แต่ตอนนี้อิ่ม
แต่ละประเทศก็มีอาหารเกือบทุกประเทศนะอยากกินแบบ
ใช่อยากกินให้หมด
original ใช่ไหม
ใช่ครับอยากกินให้หมดเลย
อ่าฮะ
แบบแต่ตอนนี้อิ่ม ตอนนี้อิ่ม แต่ตอนเนี้ยข้างหน้า ก็มีอาหาร
อาหารเช้าที่ไม่ได้กินนะนะ
<laughs> อาหารเช้าที่ไม่ตื่นมากินครับ
มาแปดโมง แต่ไม่ได้มีเวลากิน
อืม
อืม ก็ขอบคุณนะครับผมทุกคน Take care ตัวเองด้วย
ครับ
Thank you for support us Take care yourselves everyone นะครับผม I love you so much we love you and Thank for gift. Um thank for NuNew
ครับแต่อุ๊ย อุ๊ย
<laughs> เล่นอะไรเนี่ย
เอ้ย
Yes, take care too ครับผม
ครับทุกคนก็ take care เหมือน กันนะครับ
I love you so much. เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวก็ต้องเก็บของ
แล้ว
เพราะตอนนี้ไม่ได้เก็บของเลยนะครับผม
ใช่ครับ
ใช่
อืม อุ๊ย
วันนี้ให้หนูนิวปิดไลฟ์ดีกว่า
ห้าทุ่มครึ่งแล้วเหรอ ให้ปิดยังไงฮะ
ปิดยังไงหรอ
ปิดเลย
นี่ไงปิด
เนอะอ๋อเมื่อกี้คืออะไรครับ เมื่อกี้มัน
เราไม่รู้มัน pause
เมื่อกี้มัน stop ไปเหรอ
มัน pause เอง อันนี้อะไร
โอ้แสง แสงแดด ดอกเดซี่
นี่มันแสงพระเจ้านี่หว่า
อุ้ย แสงแดด อุ้ย อะไรอ่ะ
หัวใจ อย่ากดปิดนะ
ยังไม่จบเลยบอกว่านี่คือแสงแดด
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
อุ้ยนี่มันแสงแดด ดอกเดซี่ และเนยสุด เรืองรอง จงเปลี่ยนหนูหน้าเศร้าตัวนี้ เป็นสีเหลือง ทำไมหนูหน้าตาแปลกๆ หนูมีหนวดด้วย หนูใส่แว่นด้วย อย่างเงียบสิคุยด้วยหน่อย <laughs> เฮียเข้าใจไหมที่หนูเล่นเมื่อกี้
มาจากเรื่องอะไรอ่ะ
เป็นรอนวิสลีย์ไง แฮร์รี่พอตเตอร์
อ๋อเหรอ
ภาคแรกเลยบนรถไฟ
โอ้โห
ครับที่รอนพูดกับที่รอนจะเสกให้
ดูซาวแท็กกันดิ
อะ
ซาวแท็กเขาพูดอย่างนี้เหรอ
ใช่ เมื่อก่อนดูภาคไทย
ยังไม่ดูว่าใคร
<laughs> โอ้ยแรง
ไลฟ์สะดวกแล้ว
แสงแดดอ่ะ ดอกเดซี่
โอเค โอเค รู้หมดเลย เพิ่งรู้เนี่ยชอบดูภาคไทย
<laughs> รู้ทุกแดดดอกแหละทุกนิวอ่ะภาคแรกอ่ะโอ้โห
อืม โอเคครับผม อืม เจอกันนะครับทุกคนจะปิดไลฟ์แล้วนะ ทำไมอ่ะ จะแปลงร่างเหรอ
ฮะ
คิดอะไรอยู่อ่ะ
ไม่ไม่ได้คิดคิดบทแฮร์รี่อยู่ <laughs> คิดว่าแฮร์รี่
แล้วหน้าแบบ
ภาคแรก
หน้าแบบคิดจริงจังมากแล้วแบบ
ก็แบบ ก็
หน้าคิดเนี่ย
ก็คิดอยู่ว่าคิดบทอยู่ครับมาอยู่ในหัว
โอเคครับเจอกันนะครับทุกคน
ครับ
Thank you, see you,
ไปอาบน้ำดีกว่า
good night ครับ everyone.
ครับอุ๊ย
ขอบคุณมากเลย
อุ๊ย ชนเหรอ อืมอืม
เจอกันนะครับผม หนูปิดไลฟ์เร็ว three two one
พี่เลยเหรอ บ๊ายบายครับ Good night ครับทุกคน คิดไม่ออกแล้วครับ <laughs> ฝันดีครับ
แล้วน่าคิดจริงจังมากฝันดีนะครับขอบคุณมากนะครับ
วันอันครับ
วันนี้ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพด้วยนะครับทุกคน
วันอันบ๊ายบา
ฝันดีนะครับผม
ย Good night ครับ ไปอาบน้ำและบ๊ายบาย จุบุ
จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายปิดเลยนะ
อืม เจอกันครับขอบคุณมากเจอกันที่ไทยครับทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
See you.